สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมีวันนี้เราจะมีการสอนเรื่องการปลูกผักไฮโดรนะครับ โดยวิทยากรโตนะครับ
ครับวันนี้เราจะใช้กล่องอ่าเขาเรียกกล่องบุ้งนะครับ จะเป็นกล่องที่อ่าบรรจุน้ำได้กิโลหรือสิบลิตร ซึ่งมันจะปลูกได้ อย่างน้อยหกต้นนะครับ เป็นผักสลัดทั่วไปคือใช้หกต้น โดยที่เราจะเจาะ ให้มีระยะห่างเท่ากัน โดยการวัดนะครับ เราจะเจาะจากด้านหลังก่อน เพราะว่า มันจะมีขอบตรงนี้เพื่อที่จะไว้ล็อกกับตัวโฟม ซึ่งในด้านหลังเนี่ยมันจะมีแนวของมันอยู่แล้ว อ่าเราเจาะตามแนวของของโฟมได้เลยนะครับ
แล้วแล้ววิธีการเจาะนี่เราจะเจาะยังไง
ประมาณนี้ อ่าเราจะมี ตัวเหมือนกับเป็นเหล็กที่ว่าเขาดัดไว้แล้วครับก็คือเราไปเผาไฟให้ร้อนแล้วก็เรามาเราเริ่มจิ้มเนี่ยเราจิ้มจากด้านหลังได้เลย
อ่า อ๋อไอการเจาะอย่างนี้คือการที่เราจะเอาถาดนี้ลงไปพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
คือมันจะอยู่ในลักษณะที่ว่าถาดนี้ลงไปตรงนี้
อ่า
พอดีอ๋อ
ข้อข้อดีของการใช้ความร้อนในการเจาะก็คือว่าเนื้อโฟมตรงที่เราเจาะเนี่ยมันจะสมานกันมันจะไม่ไม่เป็นขุยไม่เป็นอะไรในในทีหลังอ่ามันจะไม่ไม่แบบเฮ้ยเดี๋ยวเที่ยวปลิวเที่ยวฟุ้งไม่มีอ่า
อันแรกเลยมันจะมีกล่องโฟมนะครับ ที่เป็นตัว ชูโรงของเราเลยคือเป็นบล็อกในการปลูกผักนะครับ แล้วอันต่อไปเป็นอะไรเอ่ยน้องโต
อ่าอันดับต่อไปก็เป็นตัวเจาะนะครับ อันนี้ใน ในแอปส้มแอปอื่นเนี่ยมีอันละ ยี่สิบ บาทประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว เรียกอะไรอะถ้วยสำหรับปลูกนะครับ ก็คือเรา จะใส่ฟองน้ำซึ่งฟองน้ำคือจะเป็นแบบนี้ จะมีรอยบากไว้หมดแล้วครับ อันนี้เป็นฟองน้ำไว้สำหรับเพาะเมล็ดโดยตรง ก็ตกไม่ถึง สิบ บาทครับ อันนี้
ซื้อซื้อที่ไหนได้เหมือนกันครับอันนี้ในแอปในแอปเหมือนกันหรือร้านเกษตรทั่วไป
ในแอป ใน เกษตรทั่วไปก็มีครับอ่าซึ่งเขาจะตัดมาให้พอดีแล้วก็เวลาเราดึงแกะออกมาแล้วครับ มันจะเข้าช่องนี้ได้พอดีเลย
ไหนในในลองแกะดูสักอันนะครับ
อ่าได้ครับ
อ่าเราจะใส่ยังไงน้องโต
อ่า อันนี้เราสามารถใส่ไปตรงๆได้เลยครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาเขาจะมีรอยบากเมล็ดไว้แล้ว
อ่าบากเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
ใช่ครับเป็นเป็นกากบาทเลยเราสามารถเอาเมล็ดใส่ได้อย่างง่ายเลยอ่า
อันนี้คือเราซื้อมามันบากแบบนี้มาให้เลยเหรอครับ
แล้วพอ ใช่ครับเป็นสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็ฟองน้ำตัวเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะบางแล้วก็อุ้มน้ำได้ดีรากมันสามารถเดินได้ดีกว่าฟองน้ำทั่วไปที่ที่เขาใช้ในการก่อสร้างหรือใช้ใช้ทำอย่างอื่นนะครับอ่า
เออสำเร็จรูปมาใช้ได้เลยทันทีเหมือนกัน
ใช่ครับสะดวกมาก
อ่าแล้วชิ้นต่อไปเราจะมี
ถุงดำครับ ถุงดำตัวนี้ เราจะใช้ขนาด ยี่สิบหกคูณ สามสิบหกคูณสี่สิบห้า นะครับ
สิบของสาม สามสิบหกคูณสี่สิบห้านะครับ
อ่า มันจะมีเป็นไซส์เกือบจะใหญ่สุดทั่วไป ซึ่งเวลาเราจะใช้เนี่ย หนึ่ง หนึ่งถุงสามารถทำได้สองกล่องนะครับ โดยที่เราพับครึ่ง พับครึ่งได้เลยแล้วก็ตัด
นี่ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปนะ ครับ
แล้วถุงนะครับ มันจะมี อันที่ พอเราตัดแล้วเนี่ยจะมีรูอย่างนี้นะครับ เราสามารถที่จะพับ พับมาให้เล็กที่สุดนะครับ แล้วก็ ผูก ผูกเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ครบนึงก็ได้ครับ แล้วก็ผูกหนังยาง แล้วเราก็จะมาคลี่แค่นี้ แล้วสามารถใช้ได้อีกหนึ่งกล่อง
มันมันมันจะอยู่ในลักษณะยังไงครับ เวลาเวลา
ก็เหมือนเหมือนอันนี้เลย เดี๋ยวอันนี้ก็ได้
เวลาจะใช้นี่ อ่ะหมายถึงว่าอันนี้ที่ว่าพอมันมีเปิดทั้งปากและท้าย
เรามัดทางนี้แล้ว
เราต้องมัดอ่า
อ่าเรามัด เรามัดยางธรรมดา
จะคล้ายกับอันนี้ที่ว่า ไม่ไม่ไม่
อ่าไม่รั่วไม่ซึมครับอ่า
อ่าไม่รู้อ่ะไม่สุด
สามารถใช้ได้
อ่าแล้วเราจะอยู่ในลักษณะไหนครับลังโฟม
อันนี้เวลาเราใส่ปุ๊บ มันก็จะมีพื้นที่เหลือนิดนึงนะครับ เราใส่กด กดทั้งสี่มุมให้ลงพร้อมๆกันนะครับ
ทั้งสี่มุมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่า มันจะพอดี นี่นะครับ เดี๋ยวพอเราใส่น้ำเนี่ย มันก็จะลงไปประมาณนี้
ไอเราใช้ถุงดำคลุมนี้เพื่ออะไรครับ
เพื่อกันไม่ให้น้ำเป็นตะไคร่ครับ เพราะว่าตะไคร่จะมีผลกับการเจริญเติบโตของผัก ทำให้ผักโตช้าแล้วก็เป็นโรค
อืม แล้วก็มันจะทำง่ายขึ้นอ่า
ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นอ่า ถ้าสมมุติว่า เราใช้ไปสักสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย มัน มันเริ่มเปื่อยเราก็เปลี่ยนแค่
ถุงดำ
ถุงดำ อ่า เราไม่ต้องเปลี่ยนโฟม
อืมโอ้ดีเลยครับเราก็ประหยัดลังโฟมไปอีก
โฟมก็ใช้ได้เรื่อยๆ ใช่ครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปยังไง
แล้ว พอเราปิดฝาแล้วเนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะมีล็อกของมัน ซึ่งพอปิดฝาแล้วเนี่ย ถ้าเราเอาไปปลูกกลางแดดกลางฝนนะครับ มันฝนมันจะเข้าได้น้อย แต่ว่าไม่ ไม่ควร ไม่ควรจะอยู่ในที่โล่งแจ้ง ถ้าอยู่ข้างบ้านอะไรที่แบบมีหลังคาสักนิดนึงโดนแดดสักอย่างน้อยครึ่งวัน อ่า ก็ยังปลูกได้ แต่ถ้าแบบใครทำเยอะๆก็ทำโรงเรือนสักนิดนึง
ครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการเพาะเมล็ด ครับปุ๋ยจะมีอยู่สองแบบนะครับเขาเรียกว่าปุ๋ย A และปุ๋ย B ซึ่งจะใช้ร่วมกัน ที่เขาแยกมาเนี่ยเพื่อที่ว่าพอเราผสมน้ำเนี่ยมันยังสามารถเก็บได้หกเดือนถึงหนึ่งปีเป็นอย่างน้อยครับ แล้วก็เวลาจะใช้เราก็จะใช้ผสมในปริมาณที่เท่ากัน โดยอัตราส่วนนะครับถ้าเราปลูกผักสลัดสามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรสามซีซีนี่คือ A สาม B สามนะครับต่อน้ำหนึ่งลิตรซึ่งอันเนี้ยมันจะใช้น้ำทั้งหมดสิบลิตรในในกล่องนี้ก็คือเท่ากับ A สามสิบ B สามสิบผสมลงไปด้วยกันได้เลยครับ แล้วก็ตอนผสมปุ๋ย กับน้ำครับอันนี้จะเป็นสำหรับน้ำห้าลิตรก็คือให้หาขวดห้าแกลลอนห้าลิตรมาก่อนนะครับใส่น้ำสักสองลิตรก่อน แล้วก็ใส่ไอ้ผงสีขาวเนี้ยมันจะเป็นไนโตรเจน เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์อ่ะมันจะเป็นตัวนี้อ่าแล้วคือเราใส่ไปแล้วก็เรากวนให้ให้ตัวนี้ละลายก่อนนะครับแล้วมันก็จะมี
อ่า
สารที่เป็นเอ่อเขาเรียกเหมือนกับธาตุอาหารเสริม จะเป็นสีสี ค่อยใส่หลังจากที่ปุ๋ยเกล็ดเกล็ดเนี่ยละลายหมดแล้วจะมีสีเพิ่มอีกสองตัวครับ แล้วอันนี้สีมันจะออกมาสีออกดำดำ น้ำตาลเข้มถึงดำ
เข้ม
ไม่ต้องตกใจนี่คือเรื่องปกติแล้วก็เนื้อปุ๋ยเวลาโดนมือ มันจะเย็นๆนั่นคือปกตินะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ทำเหมือนกัน อันที่มันเป็นเกล็ดเราก็จะต้องกวนก่อนแล้วค่อยค่อยใส่ไอ้
ใส่ในนี้ต่อ
ทีหลังครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าใส่น้ำไปครึ่งหนึ่งก่อนคือสองลิตรประมาณสองลิตรใช่ไหมครับพอเราผสมทุกอย่างเสร็จแล้วค่อยเติมน้ำให้ครบห้าลิตร
ทำเหมือนทำเหมือนกับปุ๋ย A ใช่ไหมครับ
ทำเหมือนกันเลยครับ
ทำเหมือนกันเลยทั้งสองอันอ่าโอเค
ทำเหมือนกันเลย
แต่ว่าปุ๋ยดีมันจะละลายยากกว่านิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันจะละลายช้านิดนึงต้องกวนเยอะหน่อย ให้ให้ดูว่าพอเรากวนๆแล้วมันไม่มีตะกอนไม่มีอะไรอยู่แล้วค่อยค่อยใส่ตัวนี้เพราะถ้าเราใส่ไปพร้อมกันหมดมันยิ่งมันมันยากมันเราต้องกวนเยอะขึ้นกว่าเดิมอ่า อันนี้เทคนิคก็คือใส่อันอันที่มันมีให้เยอะๆก่อน ครับผม
อ่าพอเราได้ปุ๋ยไปอย่างนี้แล้วแล้วขั้นตอนการใส่ อ่ากับ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้อย่างนี้คือยังไง ต้องใส่ยังไงก่อนอะไรหลังครับแล้วก็
อ่า ก็คือพอเรา อนุบาลต้นกล้าได้เรียบร้อยแล้วครับเราก็คือเติมน้ำไปให้เต็ม ให้เกือบเกือบเต็มเต็มเลยครับแล้วทีนี้ก็ ในในกล่องเนี้ยมันจะใส่ได้สิบลิตร ซึ่งสิบลิตรอันนี้จะใช้ปุ๋ยอย่างละกี่ซีซีเอ่ย
สามสิบ
อ่าใช่ครับก็คือสามสิบซีซีแล้วก็ถ้ามีตัวหลอดดูดนะครับสลิงอ่าแล้วก็ใส่ให้ครบสามสิบซีซีอย่างละสามสิบ แล้วก็ทีนี้พอเรานับวันตั้งแต่ที่เราเพาะเมล็ดนะครับเป็นวันที่หนึ่งใช่ไหม นับตั้งแต่วันแรกแล้วนะจนวันที่ประมาณสามสิบเราเติมปุ๋ยอีกสิบห้าซีซีก็พอ เติมปุ๋ยเติมน้ำให้ให้เต็มเพราะว่าพอถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยถ้าเราปลูกไปครบสามสิบวันนะครับน้ำมันจะลดไปเยอะนะ เราเติมปุ๋ยเพิ่มอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วพอประมาณวันที่สี่สิบก็เปลี่ยนเป็นน้ำเปล่า เทปุ๋ยออกทั้งหมดเลยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าให้หมดเพราะว่า ตอนเรามันผักมันจะมีอายุสี่สิบห้าวันพอวันที่สี่สิบนะครับหรือวันที่สามสิบเก้าก็ได้ อ่าเราเทเราเทปุ๋ยออกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเพื่อที่ให้ให้ต้นนะครับมันไม่มีสารตกค้างของปุ๋ยแล้ว ให้มันดูดน้ำเปล่าขึ้นไป แล้วก็เราเก็บขายได้ตั้งแต่วันที่สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยให้ดีก่อนสี่สิบห้าวันถึงจะดีที่สุดอ่า อย่างน้อยสมมติว่าเราเราเทปุ๋ยวันที่สามสิบเก้าก็ได้สามสิบแปดก็ได้อะ แล้วเราใส่ไปเนี่ยใส่น้ำเปล่าไปอย่างน้อยสองวัน ถึงจะเก็บมากินได้นะครับ อ่าเพราะมันมันจะสารตกค้างในในปุ๋ยจะไม่มีแล้วเพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันก็ดูดน้ำไปแล้วนะครับ แล้วมันก็จะไม่ขมกรอบเลยนะครับ
แล้ววิธีการเก็บยังไงครับคุณโต
วิธีการเก็บก็
คือเราตัดออกไปเลยหรือว่าดึงข้างล่าง
เราดึง ดึงทั้งรากเลยครับ และทีเนี้ยเวลาส่วนส่วนใหญ่ที่ขายกันก็จะขายทั้งรากเหมือนกันเพราะว่ามันจะเหี่ยวช้าเวลาเวลาไปถึงมือลูกค้าแต่ถ้าถ้าเหมือนเราไปประกอบอาหารหรือว่าเรากินเลยแล้วก็เด็ดเด็ดรากทิ้งก็ได้เลย ก็ล้างตามปกติครับแล้วก็สิ่งที่ระวังก็คือ แมลงทางธรรมชาติของเขาก็จะมีเป็นอ่าเขาเรียกว่าหนอนผีเสื้อกลางคืน ซึ่ง เราต้องมาดูช่วงกลางวันนี่แหละช่วงเช้าๆถ้าสมมติว่าเรามาดูปุ๊บแล้วเราเจอผีเสื้อกลางคืนที่แบบมันเป็นมันเป็นซากหรือว่ามันตายอยู่แสดงว่าเขามาวางไข่แล้ว อ่าต้องต้องคอยดูเจอก็หยิบทิ้งนะครับไม่ไม่มีอะไรมาก กับอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเราเราไม่เห็นตัวเขาไม่เห็นไข่ไม่เห็นอะไรเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าตื่นมาตอนเช้าเราเห็นว่าเป็นรอย เหมือนกับผักผงผงเล็กๆอ่ะเขียวๆเข้มๆอ่าแสดงว่ามีหนอนกินแล้วอะไรคือขี้ของหนอน อ่าเราเราก็คือต้องมาหาแล้วว่ามันอยู่ตรงไหนเราก็แต่หนอนมันจะไม่ได้เป็นหนอนขนนะครับหนอนแบบเราเอามือเด็ดได้เลย ประมาณนี้
แล้วพอหลังจากเราเก็บแล้วอุปกรณ์ทั้งหมดเนี้ยเราต้องมาล้างใหม่ใช่ไหมครับเพื่อเพื่อในการปลูกครั้งต่อไป
ใช่ครับล้าง อ่าวิธีล้างก็คือ ก็แยกเลยพอฝาปุ๊บอันนี้อันนี้เราก็แยกล้างนะครับแช่แช่น้ำไว้แล้วก็ล้างสไลด์ล้างอะไรแล้วก็ตากแดด อันนี้ก็เหมือนการล้างทั้งด้านหน้าด้านข้างใน แล้วก็ตากแดดอันนี้ก็ ล้างด้านในเสร็จไม่ต้องตากก็ได้ก็คือไปคว่ำไว้เพราะว่าถ้าตากแดดไอ้ตรงเนี้ย มันจะแห้งแล้วบางทีมันมันมันหก แต่เนี้ยก็คือผึ่งผึ่งลมไว้พอแห้งก็เอามาใช้ใหม่ได้ ก็จะใช้ได้ อย่างน้อยหกครั้งขึ้นไปอะครับอ่าแล้วแต่ว่าถ้าเราดูแลดีก็เป็นสิบครั้งค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนเฉพาะแค่ถุงดำอย่างเดียว
ครับ แล้ววิธีการเพาะเมล็ดนะครับอ่า
วิธีการเพาะเมล็ดจะเป็น
ขั้น ขั้นตอนของโตที่โตทำมา
อันนี้ที่ผมใช้ก็คือ
เราเอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อน
เอาเมล็ดไปแช่น้ำก่อนแล้วก็
แช่น้ำกี่วันยังไงเอ่ย
แช่น้ำสองวันครับแต่ว่าพอสมมติว่าเราแช่เราแช่วันนี้ถึงทีนี้พอตื่นเช้ามาเราเทน้ำออกสักสักครึ่งหนึ่งที่เราแช่ไว้แล้วเติมน้ำใหม่เข้าไป แล้วก็ไว้อีกวันรากมันจะงอกให้เห็นแล้วแล้วเราก็มาเนี่ยครับมาใส่ ใส่ตามร่องมันจะมีร่อง
อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับมันจะเป็น
แต่แนะนำว่าอันเนี้ยไม่ไม่ต้องแกะออกมาให้ใส่เขาเป็นแถวอย่างนี้เลยแต่ว่าอีกวิธีหนึ่งอันนี้สาธิตได้เลย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
เอาเต็มเลย ร้อย
ให้มันกลิ่นๆให้ให้ได้ตัวแผ่น อันนี้ที่ที่ต้องให้แช่เมล็ดก่อนเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่าเมล็ดพันธุ์เจ้าไหนเนี่ยฝ่อหรือว่าเปอร์เซ็นต์การงอกแค่ไหนเพราะพอเราแช่น้ำแล้วครับ เราจะรู้ว่าเมล็ดไหนงอกอ่าเราก็จะได้คัดเมล็ดไปในตัวซึ่งมันจะใช้ความละเอียดอ่อนนิดนึงเมล็ดมันจะเปราะเปราะบาง ถึงเวลาเราเอาใส่ในโฟมอะครับ เราก่อนที่เราจะใส่เมล็ดเราต้องกดก่อน กดให้ให้สังเกตดูครับจะมี ฟองอากาศขึ้นมา อันนี้กดให้มัน จมนะครับ อันนี้ฟองน้ำมันใหญ่
ใหญ่ไป อ่ะสมมติว่ามันจมไปแล้ว
อ่ะให้ให้มันจมมันจะเราจะสังเกตได้จากสีอะครับ
คือมันอมน้ำเข้าไปแล้วอ่า
อ่าสีมันจะอมน้ำ แล้วทีนี้ เราเราถึงจะใส่เมล็ดนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราใส่เมล็ดก่อนอ่าเดี๋ยวเทียบเทียบกับเม็ดนี้ อ่านี่ก็คือฟองน้ำที่ชุ่มน้ำอ่ามันจะต่างกับแบบนี้เห็นไหม อ่าก็คือบีบน้ำออกอย่างนี้ ให้ชุ่มก็คือเราบีบไปแล้วก็ให้มันให้มันพายตัวในน้ำนะครับมันก็จะชุ่มทีนี้เราค่อยใส่เม็ดลงไปเพราะว่าไม่งั้น ถ้าเรามาใส่ทีหลังเม็ดมันจะช้ำแล้วก็อาจจะตายรากถ้ารากหักก็คือตายใช้ใช้อันใหม่เลย อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง พยายามให้จมเพราะว่า เมล็ดนะครับมัน มันจะเดินลงไปหาน้ำเอง เมล็ดมันจะเป็นเหมือนรูปนึกถึงรูปทรงไข่แหลมๆใช่ไหมครับแล้วทีนี้ด้านที่แหลมอ่ะมันจะมีรากออกมาเอาเอาด้านแหลมครับจิ้มลงไปข้างล่างแล้วก็ให้โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง เพราะเขาก็ต้องการอากาศต้องการแสงถึงทีนี้พอหลังจากเอาวันที่สองแล้วใช่ไหมครับเพาะเมล็ดเอาเอาเสียบนี้หมดแล้ว ก็ปิดฝาหรือว่าไม่ปิดก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าปิดจะดีกว่าบางทีแมงมันไปกวนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสองวัน เราก็เปิดดูแต่บางทีอาจจะแค่วันเดียว ว่ามันอยู่ที่เมล็ดมาดีแค่ไหนคุณภาพของเมล็ด เราดูว่าถ้าเริ่มมันมีเขียวอ่อนเล็กๆอะครับ เอาไปเหมือนแบบเนี้ยช่วงเนี้ยแดดอ่อนๆเนี้ยเราเอาไปตากแดดอ่อนๆเม็ดเขาก็จะค่อยๆงอกออกมา แล้วก็หลังจากถ้าสมมติว่ามันเริ่มงอกแล้ว ให้โดนแดดทุกเช้าเน้นแดดตอนเช้านะครับแล้วพอพอสิบโมงก็เอาหาที่ร่มเนี่ยครับ แต่ต้องโดนต้องโดนแบบแดดลำไรแบบนี้ครับถ้าอย่างเงี้ยก็คือลอยได้ เพราะว่าถ้าโดนแดดแรงเกินเขาจะตาย อ่าแดดเช้าๆคือดีที่สุดแล้วก็อีกอย่างนึงที่ต้องให้โดนแดดเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเมล็ดเขาจะยืดยืดก็คือมันสูงพอสูงไปมากๆแล้วมันจะหัก คือให้ให้เขาเตี้ยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกใบขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เราทิ้งไว้บนบนฟองน้ำเนี่ยครับประมาณสิบวัน อ่าพอสิบวันปุ๊บ เราเติมปุ๋ยอย่างละสองซีซีต่อหนึ่งถาด สองซีซีพอแล้วก็เวลาใส่อะครับเราเรายกขึ้นมานิดนึง แล้วก็ใส่ข้างล่าง อ่าแล้วก็กวนๆน้ำนิดนึงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปทั่วเองถ้าเราใส่ข้างบนอ่ะมันมันจะคาอยู่แค่ต้นนี้อ่าประมาณนี้ครับ แล้วพอเขามีสามใบ เราก็เด็ด แยกขึ้นมาแล้วก็เราดูสังเกตดูรากเขาก็จะเริ่มออกมาแล้วแล้วเราก็เอาใส่ถ้วยพอแบบว่าพอเราเห็นแล้วมีรากมีสามใบ สามใบใหญ่ๆหน่อยนะอ่าแล้วก็เราก็จะใส่ลงในเนี้ยแล้วก็เอาไป ไว้อย่างนี้ได้ปกติเลยครับ แล้วก็ทำ
เอ๊ะ อันนี้ทำหน่อยคือสามใบนี้เป็นเฉพาะอ่าผัก แต่ละแบบหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นทุกแบบเลยที่เราดู
เป็นเฉพาะผักสลัดทุกแบบครับใช้สามใบหมดเลย
เช่น green oak red oak ก็ต้องสามใบก่อน ใช่
Red Oak Green Oak ไอ้ Butterhead อ่าสามใบ
อันนี้คือสามใบหมดเลย
ครับ ยกเว้นว่าเป็นพวกขึ้นช่ายพวกผักบุ้งอะไรนะอันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่ผักไป แต่ว่าถ้าผักสลัดที่ที่จะปลูกเนี่ยก็คือสามใบ
ต้องสามใบ
สามใบใหญ่ๆหน่อยใช่ครับ
ถึงจะดีที่สุดอ่าสามใบใหญ่ๆถึงจะดีที่สุด
ก็คือพอ
และแล้วถ้าผักที่มันยืดแล้วเราเราต้องคัดออกไหมหรือว่าจะเอามา
ถ้าสมมุติว่ามันยืดมันจะเป็นทั้งทั้งหมด
ก็
มันจะไม่ได้อยู่ในเนี้ย
อ่าเราก็ไม่ต้องเอามาไม่ต้องไปฝืนเราเอาใหม่ดีกว่า
อ่า ใช่ครับ ทำทำใหม่ดีกว่า
อ่าโอเค
เพราะว่าถ้ายืดไปแล้วไปปลูกอะครับมันพอสมมติว่าเอาลงไปอย่างเงี้ย มันพอเราพอ ไปโดนแดดโดนอะไรมันจะเหี่ยวที่ตรงที่ยืดนะครับตรงใบอะไรมันก็สมบูรณ์แต่ว่าพอตรงที่ยืดมันโดนความร้อนเยอะๆมันเหี่ยวแล้วมันก็ตาย
ตายอืม
อ่า แล้วก็พอครบสามสิบวัน หลังจากนับตั้งแต่วันปลูกวันแรกนะครับก็ตีว่าใส่ใส่ลงเนี้ยประมาณสิบสิบสามถึงสิบห้าวันแล้วก็เติมปุ๋ยกับเติมน้ำอีกรอบนึงเติมปุ๋ยแค่ครึ่งเดียวนะก็คืออย่างละสิบห้า แล้วก็เติมน้ำให้เต็มเหมือนเดิมครับ แล้วก็พอวันที่สักสามแปดสามเก้าเราดูว่าถ้าแบบมันใหญ่โอเคแล้วเราก็เทปุ๋ยออกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวครับ แล้วก็อีกอย่างน้อยสองวันอ่าเราก็จะเก็บกินได้เก็บขายได้ ประมาณนี้ครับ
แล้วเหมือนเสริมนิดนึงนะครับไอการใช้ปุ๋ย เอ บี เสร็จแล้วที่ว่าเราจะใช้สารอ่า จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการเข้ามาร่วมด้วยเราจะต้องใส่ตอนไหนตรง
ใส่ตั้งแต่แรกได้เลยครับ
ๆใส่พร้อมกับปุ๋ย เอ บี ได้เลย
ใช่ครับ
แล้ว
รอบสองก็ใส่พร้อมปุ๋ย เอ บี ได้เลย
ใส่ในปริมาณยังไงเอ่ย
ครั้งละสิบซีซีครับเพราะว่า
ครั้งละสิบซีซี
นับจากปริมาณน้ำทั้งหมดในในนี้อ่าก็คือสิบแล้วก็รอบสองที่เติมก็นับสิบเหมือนกัน
อ๋อก็คือเติมพร้อมกับปุ๋ย เอ บีได้เลยตามรอบของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็หรือจะเสริมอีกนิดนึงก็คือใส่ฟอกกี้แล้วก็พ่น
ใบ
พ่นใบ แต่ต้องพ่นตอนเช้านะครับอ่า เพราะว่าถ้าถ้าตอนเที่ยงตอนบ่ายไปแล้วเราไปพ่นอ่ะเดี๋ยวอากาศมันร้อนแล้วพอไปโดนใบใบเขาจะเหี่ยว อ่า
ครับมีอะไรจะถามไหมครับ
ยังยังไม่ได้เจอปัญหาอะไรเลยไม่ได้
แล้วแล้วที่น้องโตปลูกมามันเคยเจอปัญหาอะไรที่ที่ที่มันนอกเหนือจากที่เรา
ระวัง
คุมไม่ได้
เอ่อปัญหาที่คุมไม่ได้จะมีแค่แมลงแต่แมลงมันจะส่วนน้อย
แมลง ก็แล้ว อ่า
เพราะว่าเหมือน เหมือนศัตรูพืชทางธรรมชาติเขามันจะมีแค่หนอนอย่างที่บอกกับอ้อกับแมงมุม แมงมุมมันจะชอบไปดักหนอนผีเสื้อนี่แหละไปดักผีเสื้อเราก็ต้องปัดปัดมันไปมันอ่าบางทีมันไปทำรังแล้วไปรั้งใบอะครับไม่ให้โต
แล้วเหมือนช่วงหน้าฝนอย่างนี้มันจะมีผลกับไอ้ตัวนี้ไหมครับ
ถ้าเราปลูกเยอะ
ที่ว่าแดดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าแดดน้อยๆยังไม่มีผลเท่ากับว่าโดนฝนเยอะๆครับถ้าโดนฝนเยอะแล้วเราไม่มีหลังคาที่เป็นพลาสติกใสให้เขา
คือคือการปลูกผักแบบนี้เราห้ามโดนฝนเลยใช่ไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าเราปลูกแบบไว้กินเองข้างบ้านนะครับเราโดนได้นิดๆหน่อยๆเพราะว่ายังไงข้างบ้านเราอะมันไม่ได้เหมือนที่กลางแจ้งอยู่แล้ว
อ่ามีชายคาแค่ละออง
แต่ อ่ามีชายคามันจะโดนนิดๆหน่อยๆซึ่งซึ่งอันนั้นอ่ะเขารับได้แต่ถ้าเหมือนเราปลูกเยอะควรจะทำทำหลังคาเป็นพลาสติกใสให้เขา อ่าเพราะว่าบางบางวันที่แดดแรงเราอาจจะขึงสแลนได้ช่วยได้ แต่ว่าไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ขึงสแลนเยอะครับเพราะว่า
แสง
มันมันชอบแสงแต่ว่ามันก็ไม่ชอบความร้อน หลังคาก็ควรจะทำสูงๆแล้วก็ด้านข้างก็คือปล่อยโล่งได้เลยครับ
ให้อากาศถ่ายเท
ใช่ครับให้ให้ลมพัดผ่านได้ ครับเพราะจากประสบการณ์เคยกลัวว่าเอ้ยกลัวแมลงเข้าล้อมไว้หมดคนยังอยู่ไม่ได้เลยแล้ว
ต้นไม้จะอยู่ยังไง
ต้นไม้ก็เหี่ยวพอกลางวันต้นไม้เหี่ยวอ่า
ขอสรุปวิธีคืออ่าเริ่มต้นเราจะเพาะไว้สาม จะกี่วันนะครับเราจะเปลี่ยนกา ปุ๋ย
อ่า
ครั้งแรก
เพาะเมล็ดตีว่าสองวัน
สองวัน
แล้วก็เอามาใส่ในโฟมเพาะ
อ่า
อ่า
ครับ
เราใส่ใส่โฟมเพาะเสร็จอีกประมาณสิบวัน
สิบวัน
อ่าครับแต่ว่าเราดูแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเริ่มมีสองใบเราก็ให้ปุ๋ยได้ก่อนก็ได้ แล้วก็พยายามอย่าให้ต้นยืดพอพอเห็นว่าเขาเริ่มมีสองใบปุ๊บเราก็ให้ตากแดดทุกเช้า นะครับเน้นเน้นแดดเช้าแล้วถ้าร้อนเมื่อไหร่ก็เก็บเข้าที่ร่มแต่ว่าก็ให้มีแสงสะโดนโดนได้อ่า
อ่าหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็พอมีครบสามใบแต่พอเขาจะใกล้มีสามใบครับเขาจะสู้แดดกลางวันได้แล้ว
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็เราก็ไว้กลางวันได้แต่พอสักมันก็จะตกวันที่สิบสองถึงวันที่สิบห้าประมาณนี้
อ่าเราก็เอามาใส่
เราก็แยกของเขามาใส่ใน
อ่า
ถ้วย
ถ้วยอ่า
อ่าแต่ทีเนี้ยตอนใส่ถ้วยต้องระวังนิดนึงเพราะว่าณเวลานั้นน่ะรากเขาจะมีประมาณสองถึงสามเส้นแล้ว เราก็อย่าให้ให้มันหักหรือให้มันพับระหว่างตอนที่ใส่อะครับ อ่าเราเราบางทีเวลาใส่เราก็เล็งดีๆแล้วก็ปล่อยลงไปตรงนี้ก็ได้อ่าหรือว่า หรือถ้าสมมติว่ารากเขาแบบมันดูยุ่งเหยิงไปมากก็แบบใส่เขาทางล่างขึ้นไปก็ได้
แต่ระวังต้นอย่าให้หักอย่าให้ใบหักนะ
อ่าใช่ แต่เดี๋ยวทำทำไปจะรู้น้ำหนักมือว่าว่าประมาณไหนอ่า
อ่านี่คือประมาณสามใบหรือวันที่สิบสอง
สิบสองถึงสิบห้า
สิบสองถึงสิบห้าเราเราเราเอามาใส่ถังเอามาใส่ลังโฟมใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยตามสัดส่วนที่อ่าตอนแรก
สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรกล่องละสิบลิตรก็จะใช้สามสิบซีซีนะครับ
อ่า แล้วเราเลี้ยงไปจนถึง
ประมาณวันที่สามสิบ
วันที่ วันที่สามสิบนับนับจากวันแรกที่เราเอามาลงหรือว่า
นับจากวันที่เราเพาะเมล็ด
ตั้งตั้งแต่วันที่เราเพาะอ่าสามสิบวันพอสามสิบวันเราก็เติมน้ำเติมปุ๋ยอ่า
อ่าใช่ เติมปุ๋ยอีกครึ่งหนึ่งเติมปุ๋ยก่อนแล้วก็ค่อยเติมน้ำให้เต็มเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยต้นเขาจะสูงประมาณนี้แล้วพอสามสิบวันเนี่ยสูงประมาณนี้แล้วก็น้ำจะหายไปเกือบครึ่งแล้ว แล้วก็เติมปุ๋ยอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำให้เต็มนะครับแล้วก็พอ อีกประมาณ แปดวันเก้าวันหลังจากเนี้ยก็คือเทปุ๋ยออกได้เลย แล้วก็ใส่น้ำเปล่า เพื่อที่ว่าเราจะได้มันอ่าเขาจะได้คายปุ๋ยจะไม่ขม
ขายปุ๋ย
แล้วก็มีรสชาติกรอบและอีกอย่างมันช่วยลดสารตกค้างจากปุ๋ยด้วยครับ
อ่า
หลังจากนั้น
เจ็ดไปถึงเจ็ดวันไป
พอพอใส่น้ำเปล่าครับอย่างน้อยสองถึงสามวันขึ้นไปถึงจะเก็บกินได้
แต่อย่าให้เกินสี่ถึงห้าวัน
อย่าเกินสี่ห้าวันครับมันก็จะกลับมาขมอีกเพราะว่าเขาเริ่มแก่แล้ว มันมันหมดวัยสาวเขาแล้ว
ครับ อีกอีกข้อหนึ่งถามเลยถ้าเกิดอยู่ในช่วงสาอ่าก่อนสามสิบวันแล้วน้ำมันรู้สึกว่ามันแห้งมากเราสามารถจะเติมได้ไหมครับ
เติมได้ครับมันก็มีกรณีที่จะแห้งก็คือบางทีอากาศร้อนกับบางทีเขาโตเร็ว
ใช่ อ่า
เขาโตเร็วมากแล้วยิ่งจะยิ่งเป็นผักที่ใบที่ออกข้างเยอะอย่างพวก green oak อะครับ green oak มันจะดูดน้ำเยอะมากอ่า
งั้นแสดงว่าเราต้องคอยดูน้ำเหมือนกัน
อาทิตย์หนึ่งดูครั้งหนึ่งก็ได้ครับ
อ่า ถ้าแห้งมากเกินไปเราก็ต้องเติมแล้ว
ถ้าต่ำกว่าครึ่งต้องเติมแล้ว
อ่าแล้วตอนเรา
เติมให้เต็มได้เลย
ตอนเราเติมน้ำอย่างนั้นเราก็ใส่ปุ๋ยได้เลยไหมหรือว่าต้องรอปุ๋ยวันที่สามสิบ
รอวันที่สามสิบ
อ่าเราเติมแค่น้ำ
เพราะว่าปุ๋ยปุ๋ยแรกเขายังดีอยู่ครับเติมแค่น้ำเพราะบางทีอ่ะบางทีมันระเหยออกเยอะมั่งอะไรมั่งเออ
อ่า
มันมันเราก็บอกไม่ได้ทุกครั้งมันจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่อากาศภายนอกอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าเราต้องไปดูอาทิตย์
แต่ถ้าให้ดีดูทุกเช้าดูแมลงด้วยครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฆ่าแมลงอะไรเราเรามันก็ไม่ได้อันตรายกับเราด้วยอ่าเราจับได้ดูได้
จบการสาธิตในการเพาะผักอ่าไฮโดรอ่าผัก
ไฮโดร แบบน้ำนิ่ง
น้ำนิ่งครับ
อ่า
โดยวิทยากรโตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ